มาข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะนีโอนะคะดีใจที่ได้ร่วมงานนะคะ
ครับ อืม
Hoka นะคะเป็นแบรนด์กีฬาแรกด้วยที่ร่วมงานนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ครับ
โอ้ดีใจมากเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบรนด์รองเท้าที่แบบเราชื่นชอบและเราใส่มาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วพอวันหนึ่งเราได้แบบมีส่วนร่วมกับงานนี้โอ้โหเราดีใจมากๆใช่ใช่แล้วเหมือนเป็นแบบแบรนด์กีฬาแรกเลยด้วยที่แบบผมได้มาออกงานด้วยใช่ครับ ดีใจนะครับที่แฟนๆทุกคนก็ชื่นชอบผลงานที่เราแสดงออกไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนน้องอังเปาด้วยโหคนชมน้องเยอะมาก ดีใจแทนน้องด้วยที่แบบน้องเล่นเรื่องแรกแล้วแบบคนชอบน้องมากขนาดนี้ใช่ครับ คือมันเป็นปกติอยู่แล้วครับ เวลาที่เราเหมือนซีรีส์เราใกล้จะจบอะไรเงี้ยแฟนๆที่คอยมาทวิตกับเราทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์มันก็จะไม่มีอะไรให้เรานั่งอ่านแล้วอ่ะมันก็ใจหายอ่ะมันก็จบอะไรเงี้ยใช่โอ้โหก็จริงๆผมอ่ะทุ่มเทกับผลงานที่ผมแสดงทุกเรื่องใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ Cooking Crush ก็ทุ่มเทมากเหมือนกันใช่เบานะ
เบาเหรอนี่เขาเบาแล้วเหรอ
ถ้าเทียบกับ Only Friends ก็เบานะ
เบาเบาใช่เบาเบา
เบามาก Cooking Crush กับ Only Friends เหมือนแบบหยินกับหยางเลยอะเบามาก Cooking Crush โอ้โหเบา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 ทำงานกับน้องใช่ไหมเอาจริงน้องต้องชมอย่างหนึ่งว่าน้องก็เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่ขยันมากทำการบ้านกับบทมาอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็คอยจะหาความรู้จากพี่ๆอยู่ตลอดก็อยากให้ทุกคนนะครับไปสนับสนุนน้องด้วยใช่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 ก็ดีใจอย่างบอกแล้วดีใจที่แบบมีคนชื่นชอบคู่เราอย่างเงี้ยเคมีใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่ดีใจดีใจ คือถ้าผมอยากคือตอนนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากอยากจะเป็นแบบพวกพิธีกร content creator อะไรเงี้ยที่แบบเรามี passion ใหม่ๆในด้านนี้เยอะขึ้นใช่ใช่อยากไปทางนั้นบ้างอะไรเงี้ยโอลิ fan meet ใช่ไหม
อาจะมีอยู่ประเทศ
ใช่ยังอีกน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม ประเทศนะครับผมก็
อาสเป
ยังไม่มั่นใจในข้อมูลชัวร์ๆมากแต่ว่ามีที่ไต้หวันน่ะแน่แน่นอนแล้วใช่ครับไปประเทศญี่ปุ่นมาโหแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมาก
อืม
น่ารักแบบอืมจริงๆอ่ะเขาแบบตอบรับเราดีมากเขา cheer up เราจะแบบเรามีความสุขมากที่เราได้ขึ้นไปบนเวทีนั้นอ่ะเป็นประสบการณ์ที่แบบผมกลับมาแล้วโอ้โห fulfill มากขนาดเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องนะวาเลนไทน์อ่า
วาเลนไทน์เป็นไงบ้างโย
ก็โอเคครับเขาบอกว่าเป็นเทศกาลที่คนโสดเขาอาจจะจะเศร้าหน่อยอะไรเงี้ย
เราล่ะเราล่ะเราล่ะอ่า
happy <laughs> เราไม่ค่อยไม่มีเซอร์ไพรส์เลยครับแต่ว่า <laughs> คือเราอะเราอะเอาเงินไปลงทุนในเรื่องของค่าดอกไม้ซะมากกว่าจะทำให้จะทำให้ค่าข้าวเราหมด
อ่า
ก็เลยโอเคลงเอยที่ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เออเป็นไงบ้าง
แล้วแต่ช่วงนะครับแล้วช่วงไหนมีเงิน
อ่า
<laughs> แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อให้ตลอดครับเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆก็ซื้อให้ตลอดใช่เขาไม่ได้บอกว่าผมหล่อยิ่งกว่าณเดชน์เขาบอกว่าผมคือน้องชายของณเดชน์
ว้า
โอ้โหพี่วันนั้นน่ะดีนะที่เอ่อหลังคารถอ่ะมันมีหลังคารถอ่ะไม่งั้นลอยออกไปแล้วแล้วพี่เขาชมทั้งทางอ่ะพอเราชมเรื่อยๆเราก็ทำตัวไม่ถูกไงเราก็โอ้ยขออัดวิดีโอหน่อยเถอะพี่เขาน่ารักมากชมเราน้องก็ดีใจ อะไรนะครับ ทิปสิพี่ เขาไม่รู้ว่าเราเป็นดาราเขายังถามเลยน้องเอ้ยไม่เข้าวงการเหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ๋อยังยังยังไม่สนใจครับอะไรเงี้ยเราก็เราก็กวนเขาเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกน้องเล่นละครเรื่องเนี่ย
เออ เออ
แล้วบอกอ๋อกำลังจะเล่นเล่นแล้วครับอะไรเงี้ยแล้วก็กวนๆพี่เขาไปใช่
อืม
เด็กสมัยนี้หน้าตาดี
ใช
ทำอะไรก็ดูดีไปหมด
่ จริงกำลังแบบว่าช่วงกอบโกยไงอ๋อนะคะ
เออ เออ ครับผม